สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ ช่วงเริ่มนะคะ ทุกคนเริ่มฤดูใบไม้ผลิค่ะ ก็จะไปดูกระเทียมป่ากันนะคะ ว่าพี่เขาขึ้นหรือยังเนาะ แต่ว่าลมหนาวมากค่ะ แดดดีดี แต่ว่าลมหนาวค่ะทุกคน เดินชมบรรยากาศไปด้วยกันเนาะ ไปกับไปค่ะ บรรยากาศแถวหมู่บ้านนะคะ ก็วิดีโอคลิปก่อนๆก็ได้ชมกันบ้างแล้วนะคะ ช่วงนี้เขาไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เพราะว่ายุ่งงานค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวไหนนะคะ แต่ถ้ามีโอกาสไปเที่ยวไหนก็จะถ่ายวิดีโอมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันเนาะ ช่วงนี้ถ้าใครคิดถึงก็ดู TikTok ไปก่อนนะคะ ทุกคนช่วงนี้จะเล่น TikTok นะคะ จะอัปเดต TikTok นะ แต่ถ้ายังไงเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตใน YouTube ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงนะคะ บ่ายสี่โมงกว่าๆเนาะ ก็ไม่ค่อยมีแสงแดดแล้วค่ะ เดินชมบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ ส่วนใหญ่แล้วแถวนี้นะคะ ผู้คนจะมาเดินเล่นปั่นจักรยานเนาะ มาวิ่งออกกำลังกายกันนะคะ ที่นี่ก็กรุงเวียนนาเกต ยี่สิบสาม นะคะ หรือว่าชานเมืองค่ะทุกคนชานเมืองเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ชานเมืองนะคะ กรุงเวียนนาอยู่มีอยู่ ยี่สิบสาม เขตด้วยกันเนาะ เขต ยี่สิบสาม ก็คือเขตสุดท้ายท้ายสุดของกรุงเวียนนานะคะ เดินชมบรรยากาศ เดินกินลมไปด้วยกันค่ะ ลมแรงอยู่นะคะ ลมแรงค่ะ ลมแรง ได้ยินไหมคะทุกคนคะ ได้ยินเสียงลมไหม เสียงลมนะคะ ทุกคนลมแรงเนาะวันนี้ ลมแรงเหมือนกับว่าไม้กันสั่นนี่จะปลิวไปอย่างนั้นแหละค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศลำธารนะคะทุกคน แต่ว่ายังไม่เห็นพี่เป็ดก๊าบก๊าบมาว่ายน้ำมาเล่นน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ ลำธารแถวบ้านเนาะ บรรยากาศเวิร์กมากค่ะ สำหรับเดินเล่นนะคะ ค่ะแถวหมู่บ้านนะคะทุกคนก็ห่างจาก ภูเขาไม่ไกลค่ะทุกคนแค่สิบนาทีเองเนาะ ตอนนี้เราก็ทุกคนคะ เราก็อยู่บนเขานะคะ เรามาล่าพี่กระเทียมป่ากันนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ว่าพี่เขาขึ้นหรือยังค่ะ แต่ว่าที่ที่ ดูดูนะคะ ก็น่าจะขึ้นมาแล้วนะคะตอนนี้นะ แต่ว่ายังไม่เห็นเลยค่ะ ล่าค่ะทุกคนค่ะ เดินล่าพี่เขานะคะ ล่าไปด้วยกันเนาะ นี่เห็นไหมคะทุกคนคะ หมุนคล่องไปทางซ้ายมือ ก็จะเป็นหมู่บ้านนะ เราก็อยู่ข้างบนนะคะตอนนี้ อยู่บนเขาค่ะ เหนื่อยค่ะทุกคนคะเหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่า ยังไม่ ย่อท้อนะคะ เรามาหา พี่กระเทียมป่าด้วยกัน ดูขอนมงขอนไม้นะคะ ไม้แก่ไม้ปลูกปัง เนี่ย ตอนนี้ ป่าเขาของเราก็ยังไม่มีสีสันเนาะ เพราะว่า ยังไม่เห็นมีดอกไม้ ช่วงฤดูใบไม้ผลิ ขึ้นเลยค่ะทุกคนค่ะ เดินไป ก็ หอบหอบไปนะคะทุกคน บรรยากาศจากมุมสูงนะคะ ตอนนี้ พระอาทิตย์ กำลังเป็นสีส้มเลยค่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆเนาะ เจอแล้วค่ะทุกคนค่ะ ดอกไม้หน้าฤดู ใบไม้ผลิค่ะ สีม่วง สวยค่ะสวยค่ะ เจอแล้วค่ะทุกคนคะพี่กระเทียมป่าของเรา แต่พี่เขายังเล็กมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ซูมให้ดูใกล้ๆ พี่เขายังเล็กอยู่นะคะ ยังเก็บไม่ได้ค่ะเนาะ แต่ว่าพี่เขาก็ขึ้นแล้วค่ะ ต้องรออีกสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เนาะ ดอกอะไรไม่ทราบนะคะ
เราค่อยมาเก็บพี่เขานะคะ
แต่พี่เขาสีเหลืองค่ะทุกคน งามงามค่ะ พี่พี่น้องๆรู้ว่าดอกอะไรก็เขียนคอมเมนต์มาด้วยนะคะ นี่ก็คือโบสถ์นะคะทุกคนโบสถ์ของชาวคริสต์นะคะของหมู่บ้านเนาะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศจากมุมสูงนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณโบสถ์ของหมู่บ้านนะคะ แล้วก็บรรยากาศจากมุมสูงค่ะทุกคนค่ะ ดูนะคะ ก็จะเป็นเขตต่างๆเลยค่ะของกรุงเวียนนาเนาะค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ขอพาทุกคนนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ แถวหมู่บ้านเขต ยี่สิบสาม นะคะ กรุงเวียนนาเขต ยี่สิบสาม คือชานเมืองนะคะ ชานเมืองเนาะ ก็อยู่บริเวณนะคะ บริเวณโบสถ์นะคะ ของหมู่บ้านเนาะ ค่ะ ช่วงนี้เหมือนที่บอกนะคะ ทุกคนไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปวิดีโอ ถ้าใครคิดถึงก็เข้าไปดูใน TikTok นะคะ ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพ รักกันให้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ